สวัสดีครับ หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าถุงทองครับ ถุงทองหนองคายดินด่วน PC 120-6 ครับ ลอกหนาครับพี่น้อง ลอกหนาต่ำ นี่ครับ งานลอกหนา พามาเบิ่งครับ หน้างาน งาน100เที่ยว ปิดจ็อบแล้วครับ งาน100เที่ยว เจอดินแข็งครับมื้อนี้ ข้างล่างเป็น ดินผสม ลูกรังครับ ข้างบนเป็นนาดินทรายแต่ว่าเป็นทรายแข็งครับ นู่นครับ เบิ่งความแข็ง แต่ก็ ไม่มีปัญหาครับ ช่วงนี้หนาฮ้อนครับ แอร์ถุงทองก็น็อกอีกแล้วครับ รั่ว สั่งคอมมาใหม่ครับเดี๋ยวช่างเขาจะมาติดตั้งให้ถึงบอเลยครับ ช่างแอร์ประจำ ของ หนองคายดินด่วนของถุงทองครับ พอดีมือ ตอนช่วง วันพระที่แล้วครับเอาเข้าไปทำแอร์ใหม่ไปล้างตู้แอร์ล้าง ระบบใหม่เปลี่ยนพัดลม คอยล์ร้อนใหม่เปลี่ยนพัดลมตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยนใหม่เบิดครับพอดี เติมน้ำยาแอร์เข้าไปมาทำงานได้3 มือครับ คอมแอร์รั่วครับคอมแอร์ที่ติดรถมารั่ว ก็เลยต้องได้สั่งตัวใหม่มาเปลี่ยน สั่งมาแล้วครับของมาถึงแล้ว เดี๋ยวโทรไป book ช่างครับเพราะว่าช่างเพิ่นจะออกมาติดให้ถึงบอเลย เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอารถเข้ามาแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะมาติดตั้งให้ถึงบอเลยเพราะว่าเปลี่ยนแค่คอมบอบอกอาการเพิ่นไปแล้วครับว่าคอมมันรั่ว เพิ่นให้สั่ง คอมใหม่มาแล้วเพิ่นจะมาเปลี่ยนให้ครับ บ่ไหวครับสงสารคนขับรถทั้งฝุ่นทั้งฮ้อนครับ แต่ว่าก็มีพัดลมอยู่ครับเป่าให้ฝุ่นออกมา แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมเปิดประตูครับ ย่านฝุ่นเข้ารถ นี่ครับรถสภาพ 14,000 ชั่วโมงครับนี่ เก่าญี่ปุ่น รถตัวนี้ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นครับใหม่ไทย ชั่วโมงที่อยู่ ชั่วโมงก็ 14,000 ชั่วโมงครับนี่ โซ่เต็มไฟเต็มครับ การทำงานก็อย่างที่เห็นแล้วครับ บุ้งกีนี่เป็นบุ้งกีติดรถมาครับนี่ จะมีขนาดแบบ ดูเหมือนจะน้อยครับ แต่ว่าหากมันเป็นบุ้งกีท้องลึก ก็ทำงานตามสัดส่วนแหละครับ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้ไปก็สิแพ้เอวแพ้สลักแพ้ไปเบิดครับ ก็เลยต้อง ก็มีคนมาทักท้วงอยู่ครับว่าบุ้งกีคือน้อยแท้นู่นนี่นั่น ก็บ่เป็นหยังครับ ตัก ปกติก็ 7 ตัก เขาก็ตักไปเพิ่มสัก 8-9 ตักก็บ่เป็นหยังครับ ให้มันเดิมๆไว้ดีที่สุดครับ เพราะว่าคันไปดัดแปลงไปอิหยังแน่นี่มันสิเกิดผลเสียแบบต่อเนื่องครับ มันก็จะเริ่มลามครับ เริ่มจากสลัก เริ่มจากเอว เวลาตักดินขึ้นกะก้นกระดกครับ เพราะว่าน้ำหนักหลายขึ้น น้ำหนักอยู่ปลายแขนปลายอาร์มนี่หลายขึ้นจะเฮ็ดให้แบบว่ารถสูญเสียการ balance ครับ เพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วว่า รถขนาดนี้ ใส่บุ้งกีขนาดนี้พอดี ผมก็ว่ามันแคบอยู่ครับ แต่ว่ามันแคบอยู่แต่ว่ามันท้องลึก มันตักดินก็ได้หลายอยู่ก็บ่เป็นหยัง ผมถามคนขับอยู่ว่าเป็นตาเปลี่ยนบุ้งกีไหมบ่คนขับบอกว่าบ่ครับบ่เพิ่นบ่เปลี่ยน เอาแบบนี้แหละมันค่อยขุดแข็งได้ ขุดแข็งได้สบาย แม่ล้างลูกล้างนี่จอเขาได้เลยครับนี่ครับเบิ้งอุ้มดินครับ จะสบายนี่แหละครับ อุ้ม ไม่มีปัญหา คนมาแบบนี้แหละมันค่อยเจาะลูกลังได้ดี มันก็จะเฮ็ดบ่อยรถกินกำลังรถหลายครับถ้ามันตักแล้วมันใหญ่เกินโตก็เวลายกเวลาหยังมันก็สิกินกำลังครับกินกำลังรถกินกำลังเครื่องหลาย ฝากถึงคนที่จะเล่นครับ พยายามให้แบบว่าเฮ็ดให้มันแบบว่า ตามไอ้สเปคที่เขาคำนวณมาแหละครับ อย่าไปเปลี่ยนแปลงอย่าไปหยังแก้ไขมันหลาย ยกเว้นกรณีนึงครับ คือถ้าสมมติว่าเขาอยู่พื้นที่ดินทรายเป็นนาดินทรายดินล้วนๆดินแบบผงๆง่ายๆนี่ครับใส่บุ้งกีง่ายได้ครับ เพราะว่า มันดินบ่แข็ง ถ้าเฮาอยู่ในพื้นที่ดินแข็งนี่ เฮาก็ต้องใช้บุ้งกี๋แบบนี้ครับ มันถึงจะสามารถเจาะดินแข็งได้ แล้วก็ตักดินได้เร็วขึ้น ถ้าเฮาไปใส่บุ้งกี๋ใหญ่ปุ๊บ เวลาเฮามาตักดินแข็งครับ ต้านครับ ตักยากครับ ถ้าบุ้งกี๋ไอ้กว้างนั่น บุ้งกี๋ 5 ฟันนั่นก็เอาไว้ใช้งานพวกอยู่หน้างานที่มีดินทรายครับ พื้นที่ที่เป็นดินทราย ดินหนอง ดินหยังที่แบบบ่ได้ใช้แรงตัก แรงกดหลายสิ อันเอาไว้ตักทรายตักหยังอันนั่นเหมาะสมอยู่ครับ เพราะว่ามันก็จะได้เร็วขึ้น จากตักเจ็ดตัก จากตักเก้าตักก็จะได้ตักแค่เจ็ดตักก็เต็มแล้ว มันก็ดีอยู่ครับ ประหยัดน้ำมัน เต็มเร็วขึ้น แต่ว่าในความคิดผมนี่คือบ่อยากเปลี่ยนแปลงมันครับ ให้มันคงสเปคที่เขาเฮ็ดมาแล้วครับ ออกแบบมาจากโรงงาน เพราะว่ามันจะได้ยืดอายุการใช้งานของทุกระบบครับ บ่ว่าจะเป็นปั๊ม บ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ บ่ว่าจะเป็นพวกสลัก บ่ว่าจะเป็นพวกเอวครับ เพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าบุ้งกี๋ขนาดนี้รับน้ำหนักเท่านี้ ตักดินจำนวนคิวเท่านี้เท่านี้ ลูกบาศก์เมตรเท่านี้ ถ้าสมมติว่าเขาไปเปลี่ยนปุ๊บนี่ โอ้ มันก็จะเป็นสลักอาจจะรับน้ำหนักหลายขึ้น ปลายอาร์มพวกกระบอกหยังก็จะใช้แฮงหลายขึ้นครับ จะกินกำลังเครื่องยนต์ ก็เฮ็ดให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ทุกอย่างหนักขึ้นแล้วครับ อายุการใช้งานก็จะสั้นลง ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ ตักไปเรื่อยๆ รถบ่มีปัญหา ตักไปเรื่อยๆ ครับ มื้อหนึ่งก็ 100 เที่ยวก็พอใจแล้วครับ สำหรับรถ 120 บ่ต้องไปว่าแบบตักเทียบเท่ากับ 200 หรอกครับ ผมว่านี่ มื้อละ 100 เที่ยว 80 เที่ยวนี่ก็โอเคแล้วครับ เกินคาดแล้วครับ กับการทำงานของรถ 120 สำหรับตักดินขึ้นดั้มอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นงานเคลียริ่ง งานขุดตอขุดหยังก็เฮ็ดได้เบิดครับ รถขนาด 120 นี่ ไปง่ายมาง่าย กะทัดรัดครับ ถ้าเป็น 200 ก็ดีครับ เร็ว ตักขึ้นดั้มเร็วครับ ได้เงินเร็ว ถ้าใหญ่แล้วก็จะกินน้ำมันหลายขึ้นครับ สึกหรอหลายขึ้น ก็แล้วแต่หน้างานครับ ว่าเฮาซื้อรถมา เฮาสิมาใช้งานแบบใด เฮาจะพอใจในแบบอยู่จุดใด แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ มีงานไปเรื่อยๆ ก็บ่ถือว่าเลวร้ายครับ อันนี้นี่ขอให้มีงานตักทุกมื้อครับ เพราะว่ารถดั้มก็หลายอยู่ครับ ทีมงานนี่ห้าหกคัน ถ้ามีงาน 100 เที่ยวนี่ก็คือแล่นมื้อเดียวจบเลยครับ เพราะว่ารถดั้ม อาศัยว่ารถดั้มมันหลายครับ หางานช่วยกัน ครับผมฝากติดตามครับ ช่องหนองคายดินด่วน เดี๋ยววันหลังก็จะมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ครับ วิถีชีวิตชาวรถขุดรถดั้ม สวัสดีครับ